ปลาดองเกลือรัสเซียนะครับจากเพจจีจี้ป่นไข่ครับทุกคนกี้สั่งมานะครับ no spon อะไรเลยนะครับเดี๋ยวกี้จะมารีวิวตามความเป็นจริงเลยเขามาเป็นแบบนี้ครับทุกคนหมดนี่นะครับมีอีก2ถุงนะครับแล้วก็ในจานเนี่ยกี้ได้รวมค่าส่งมา1,100ครับทุกคนอันนี้สั่งมาจริงๆนะนี่ครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยเขาจะมีเป็นมันฝรั่งแบบบดมาให้ด้วยนะครับก็คือแบบ สามารถมาผสมน้ำแล้วก็มาเข้าไมโครเวฟนิดนึง แล้วกี้ก็เลยต้มมันฝรั่งมากินด้วยครับ ขอเริ่มจากตัวนี้เลยกันละกันครับทุกคนเป็นตัวยาวๆอุ๊ยอันนี้เป็นปลาซาบะนะอันนี้ดูท่าทางน่าจะทานง่ายเพราะว่าเขาจะมีพวกแบบว่าเป็นเครื่องสมุนไพรครับมีพริกนะครับมีใบมะกรูดใช่ไหมทุกคนมีตะไคร้มีหอมหัวใหญ่นะครับ นี่มาเป็นตัวแบบนี้เนื้อเขาก็จะเป็นเหมือน เนื้อสุกแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นดองเกลือแบบนี้กี้ว่ามันน่าจะยังไม่สุกแหละเนาะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ มาเป็นตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยชิมยังไงล่ะทีนี้ทุกคน <laughs> โอ้ อ่ะ เค็มๆ เนื้อเขาจริงๆนะทุกคนเป็นอย่างเงี้ยอ่ะชิมอย่างงี้ดีกว่า อันนี้เค็มเค็มแบบ เดี๋ยวนะอีกทีนึง เห็นเขาต้องกินกับพวกเนี่ย เค็ม ก็เป็นการเค็มแบบดองเกลือครับทุกคน ที่คาดว่าเขาไม่ได้กินแบบเยอะมากหรอกทุกคนมันจะเป็น feel แบบปลาร้าบ้านเราอะครับดูเนื้อเขาก็จะมีความแบบเป็นอย่างสีชมพูชมพูหน่อย กินแบบเพลินๆ กินทีละนิดอร่อยนะ มันเพลินๆอะ มัน feel แบบฉีกเนื้อปลาร้าแต่ว่ามันไม่ได้มีกลิ่นคาวนะครับ ก็มีกลิ่นซาบะหน่อยนึงแต่ว่าก็มีพวกเครื่องสมุนไพรเข้าไปมันทำให้มันแบบมีความหอมเนื้อของเขาก็จะมีความแบบ ลุยๆเหมือนเนื้อปลาร้าเลยครับทุกคนเหมือน feel กินแบบว่าปลาร้าปลากระดี่ตัวใหญ่ๆอ่ะ กินได้ไม่คาวครับ แต่เค็มไหมเค็ม ลองจิ้มซีฟู้ดดู อร่อย ให้คาดเดานะครับมันเป็นวัฒนธรรมการกินของชาวรัสเซียแล้วเขาก็จะแบบอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศหนาว เขาก็ต้องดองปลาไว้ในเวลาที่แบบว่าเหมือนหาปลาไม่ได้อ่ะ กินกับมันฝรั่งอร่อยอ่ะ เหมือนมันฝรั่งไป drop รสชาติความเค็มของปลาครับ เพลินๆอร่อยดีนะ แล้วเขาต้องหาปลามาดองไว้ใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ต้องดองเป็นแบบออกรสเค็มนิดนึงเพราะว่า กี้สังเกตเวลากี้ไปเที่ยวเมืองหนาวเช่นไปเที่ยวฮอกไกโดญี่ปุ่นอย่างเงี้ยอาหารเขาจะติดเป็นแบบเค็ม หน่อยมันเหมือนมันจะสร้าง เขาเรียกคิดว่านะมันแบบ เหมือนอากาศมันหนาวอ่ะ มันสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายได้หรือเปล่าไม่แน่ใจความเค็มสร้างความไม่รู้อ่ะ แต่ตัวเนี้ยกลิ่นเค็มจะน้อยกว่านะครับเดี๋ยวมาชิมเป็นแบบเป็นตัวตัว อันนี้จะออกเปรี้ยว ถามว่าชอบแบบไหน เดี๋ยวนะ <laughs> แต่หนังเขาสามารถลอกออกแบบนี้ได้เลยครับ ยายจีจี้ป่นไข่ ที่เคยแบบว่าไปดูไลฟ์ จีจี้ตอนนี้เขาเหมือนกลับมาอยู่เมืองไทยมาอยู่ภูเก็ตเนาะ เขาก็เลยมาทำ อาหารที่เคยกินที่รัสเซียขายครับ แบบเปรี้ยวกินง่ายกว่านะครับ แบบเปรี้ยวกินง่ายกว่า ไม่เค็มเท่าตัวนี้ มันต้องกินคู่อย่างอื่นแหละทุกคนกินคู่กับมันฝรั่ง เขารสชาติเขาจะลงตัวพอดีครับ รู้ละ คือเห็นคนอื่นกินแล้วแบบ มันอยากกินอะทุกคนมันแบบรสชาติเขาจะเป็นยังไงฮึ เดี๋ยวลองกินหอมหัวใหญ่ที่ใส่มานะฮะ ความเปรี้ยวๆหวานหอมหัวใหญ่ตามมา มันเป็นอาหารที่กินแล้วเพลินๆดีครับ อีกคำอีกตัวหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง เข้ามาเป็นชิ้นอย่างเงี้ยทุกคน เนื้อ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ทำได้ดีคือ คิดว่าเขาต้องทำเป็นเขาก็ต้องมีสูตรที่ดีครับก็คือปลา ไม่ได้มีความคาวของปลาเลย มีหอมกลิ่นสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา อันนี้น่าจะใส่พริกไทยดำอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยนะครับ อันนี้เค็มกว่าชัดเจนเลยครับดองเปรี้ยวอร่อยกว่าส่วนตัวนะ เพราะเค็มนี้แบบ เค็มแบบดองเกลือเลยอะ แต่เนื้อดีเนื้อไม่เละครับ เป็นชิ้นๆลุยๆออก สามารถฉีกได้เหมือน feel แบบฉีกปลาร้า กินให้รู้เนาะทุกคน กินครั้งแรกอาจจะมีความรู้สึกแบบ อะไรวะอะไรอย่างเงี้ย แต่กี้ว่ากินครั้งต่อไปก็จะมีความรู้สึกแบบอร่อยขึ้น คิดว่านะเหมือนคนฝรั่งกินปลาร้าบ้านเราอะวันแรกแบบ เฮ้ย มันคืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วอยู่ๆไปเขาก็จะชิน มันกินเพลินๆอ่ะ ลอกออกแบบ ชื้ออย่างเงี้ยได้ แต่ทำดีครับทำดี คือเนื้อไม่เละ เราเรียกว่าถ้าเกิดว่าทำปลาได้ประมาณอย่างเงี้ย คือเนื้อไม่เละเนี่ย ถือว่าผ่านแล้วนะ ใครอยากลองก็ ไปลองทักหาเพจจีจี้อะไร จีจี้ป่นไข่ ซื้อมาลองครับ <laughs> เราก็อยากรู้เนาะว่าการกินของชนชาติอื่นๆนะเขากินรสชาติประมาณไหน เพราะว่าเราก็ไม่เคยไปเที่ยวรัสเซีย แบบเปรี้ยวอร่อยนะ ถามว่าคนไม่กินดิบกินได้ไหม อาจจะรู้สึกหยิ่ยๆนิดหน่อยครับ ฟีลเหมือนเรากินปลาดิบครั้งแรกๆ แต่ถ้าเรากินคู่กับพวกอื่นๆแบบเนี้ย ผักที่เขาให้มา มันฝรั่งที่เขาให้มาที่เป็นแบบบด หรือซื้อมันฝรั่งเป็นลูก กินคู่กับผักชีลาว ดี ประมาณนี้ครับทุกคน มารีวิวให้รู้กันว่าปลาดองเกลือฉบับรัสเซีย รสชาติเป็นยังไงนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่มารับชมกัน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปให้กี้รีวิวอะไรแบบนี้นะครับ ก็บอกกันเข้ามาได้เลยว่าอยากให้รีวิวอะไรนะครับ จะได้สรรหามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ทุกคนวันนี้ลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย